สวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพบกับลุงเปรมมาถวายซองกฐินเป็นอัน วันนี้ เป็นปีที่สามแล้ว มันก็เป็นการเช็ดพิธีการถวายซองกฐินวัดภูต่างแล้ว อันนี้หลังจากนี้ก็ลุงเปรมไปกลับบ้านกลับช่องแล้ว ขอบคุณเป็นกับครับสวัสดีครับ
โลกเมียนทั้งมาเนี่ย
อ๋อยังได้
ภาพที่มาเนี่ย
อ๋อ
ภาพไปที่ปีเนี่ยเขาไม่เห็นโลกเมียนทั้ง
ครับครับครับ
นี่เจ้าของเรือไม่เห็นที่
อ่า
เนี่ย เรื่องไปเนี่ย ฮะ เจ้าภาพเลย
อืม
เออเข้า ยาสต่าง
อ่าไม่ขวาดอะไรยังมาพัดนี่นะ
ผัดเส้นค่ะ
โอ้ อืม
ก็เราก็ยืมไปโซปีเจ้าไว้เนี่ยก็มาเฮ็ดกับเขาได้บ่มีให้รูปให้
อืม แล้วก็มีมาดำสั้นดำยาวมีมาไว้แล้ว
แม่จ้ะพอโซนมาลงบอกไว้จะลงยูทูบอ่ะ
จะจะลงกับว่าเขาไป นั่นท่านเลยนะ อืม โอ้ ฝีมือในบ้านจากอุบล แซ่บบ่แซ่บก็กินไปจนเบิด
แซ่บ
อิ่มอิ่มแล้วก็
โอ้ย
อืม แซ่บบ่แซ่บก็กินให้อิ่มก็พออืม
ผัดอยู่กับบ้านข่อยก็บ่ได้ผัดมัน รู้แล้วมันแซ่บ
อืม
ใส่นั้นบ่
อันแล้วเนี่ยคือว่าบ่ไล่เท่าคนเหรอมื้อเนี่ย
เอ้า ก็ซ้ำยังเหรอ
โอ้
จังใดก็ได้บ่ได้แล้วเด้อเนี่ย
<laughs> พัดเปลี่ยนกันไปใช่ไหมโน ผู้คัด ผู้คัดแดมาแดไปใช่ไหม จะธรรมดาแล้ว
ผู้มาก็มาเจอมาตลอดมาคือบ่มา
เออ อืมผู้มาก็มาตลอด ผู้ได้มาละ มันมันมาก็ได้ ได้เฮ็ดไร่คือหมู่
อืมเดี๋ยว ผู้ฟังน้อยก็
เออมาถวายส่งกฐินเนี่ยปีที่สามแล้วมา แล้วก็มือนึงได้มาอีกอะมือถวาย
ตลาดมี
อืม
ได้สบายเป็นใจไปได้เป็นซัก บ่ซักตักเด็ก ตากระซัก
ลองก็มานี่นะ
ฮะ
ซื้อลำยา
เอออันมาเอาพี่น้องมาถวายส่งกฐินคือเก่าเนี่ย
ลองก็มา
คนละก็เจ๊
เฮ็ดไปเรื่อยๆคันมีโอกาสก็มีบุญร่วมกันก็ได้มาทุกปีแต่นี้ปีที่สามแล้ว
เนี่ยโอ้ย
อืม เออ แต่ว่าตั้งใจว่า ทำบุญ
ต้มก็ให้
จะไปกันแล้ว มานั่ง
มานั่งผมแบบนี้
โอ้เฮ็ดมานั่งพร้อม
มานั่ง
แบบนึง
อืม
เปล่านะถูกเดือดนะ
อ๋อ
อ้าวมวยจะกี่คนไหวเลยเนี่ยปกติมันก็มาตามนี้
เอ้า มันบ่เที่ยงกว่าแล้ววิ
เออบ่ยังบ่เฮ็ด
อืม
เออ
ยัง
เออนะ
ไปเลยยังดีแล้วนะ
มีพาไปให้ให้
แต่ละแต่ละคำมันเห็นมาประมาณนี้
บ่บายเลขมารู้ฮะ
ฮะ
บ่ซื้อเลขมารู้
โอ้เออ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 
โอ้ยบ่าวมืออื่นหุ่นเลยงอกอ่ะ
เดี๋ยว
มันดีมันเป็นอย่างนั้นมัน
อ๋ออันนี้เป็นสมุดบัญชีเนาะ อืม โอ้นี่ศาลาเออลงขวาลงขวา โอ้เบิดก็บ่ใช่น้อยๆเลยเด้อนะ ลงขวาวัดภูตางนะ วัดโธอืม อืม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  อ้าวลุงเปรมก็ขอจบคลิป
ไล่คนเลย
พาพี่น้องมา ถวายสองกฐินบ้านภูตางคลิปที่สอง ก็ขอจบคลิปแค่เพียงนี้ก่อนคลิปหน้าก็พบกับลุงเปรมใหม่แค่นี้ครับสวัสดีครับ